สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอาณาจักรพระเครื่องวันนี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้มีราคา สามร้อย สี่ร้อย แล้วก็ ห้าร้อย นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือ แอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผม ครับก็สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับพี่วันนี้มีราคา สามร้อย สี่ร้อย แล้วก็ ห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวไป ชมชุด ห้าร้อย บาทก่อนเลยนะครับ นี่ครับ รายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งเป็นพระปิดตาองค์ใหญ่ เป็นไม้แกะนะครับพี่เป็นไม้แกะ รายการที่หนึ่งนะครับผมรายการนี้ผมไม่ทราบที่นะครับพี่ว่าเป็นของที่ใดใต้ฐานมีรอยจานห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทพร้อมจัดส่ง รายการที่หนึ่งนะครับรายการต่อไปรายการที่สองเป็นเบี้ยแก้ รายการที่สองนะครับเบี้ยแก้นะครับสวยเก่า นี่ครับ มีตะกรุดหนึ่งดอก แค่พลิกนี่ประหลอดก็วิ่งตึกๆนะพี่นะนี่ครับประหลอดวิ่งแรงมากนะครับพี่ รายการที่สอง ห้าร้อยบาทครับผมรายการต่อไปรายการที่สามรายการที่สามเป็นพระปิดตานะครับลงรักถักเชือกนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง รายการที่สามนะครับรายการนี้นะครับ ห้าร้อยบาทพร้อมจัดส่ง รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่ เป็นหลวงปู่สุขนะครับหลวงปู่สุขสามองค์นะครับเลี่ยมนะครับผมหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่า รายการที่สี่นะครับรายการนี้ยกชุดไปเลยครับพี่สามองค์ห้าร้อยบาท รายการต่อไปรายการที่ห้าเป็นพระอาผงคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ รายการที่ห้า นะครับ แพ็คคู่นะครับผมห้าร้อยบาทครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่หก รายการที่หกนะครับเป็นพระปิดตาถักเชือกนะครับปิดตาถักเชือกหลวงปู่เอี่ยมรายการที่หกนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทรายการต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับเป็นแพะนะครับ เป็นไม้งิ้วดำนะครับแกะเป็นแพะหลวงพ่ออ่ำนะครับรายการที่เจ็ดนะครับรายการนี้รอยจานเต็ม ห้าร้อยบาทครับ รายการที่เจ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่แปดรายการที่แปดเป็นปิดตาไม้แกะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองนะครับ ตอกด้านหลังเลขตองสามนะครับรายการที่แปดนะครับรายการนี้นะครับปิดตาไม้แกะนะครับหลวงปู่ทิม ห้าร้อยบาทรายการต่อไปรายการที่เก้านะครับอีกหนึ่งองค์นะครับผมได้มาสององค์นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองรายการที่เก้า ห้าร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่สิบนะครับผมรายการที่สิบนะครับเป็นพระปิดตาถักเชือก หลวงปู่เอี่ยมอีกหนึ่งองค์นะครับรายการที่สิบนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับพี่ห้าร้อยบาทนะครับรายการที่สิบ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญเปียกทองหลวงพ่อแดงนะครับปีหนึ่งสามนะครับเลี่ยมกันน้ำรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้ต่อจากนี้เป็นชุดสี่ร้อยบาทนะพี่นะต่อจากนี้เป็นชุดองค์ละสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการต่อไปรายการที่สิบสองนะครับเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับเขตอุดมศักดิ์รายการที่สิบสองนะครับสมาคมนักเรียนเก่าพาณิชย์นะครับผม ปีหนึ่งห้ารายการที่สิบสองนะครับสี่ร้อยบาทนะครับพี่ต่อจากนี้สี่ร้อยบาทนะครับรายการต่อไปรายการที่สิบสามเหรียญกลมนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามลงลมดำสวยๆเลยนะครับ รายการที่สิบสามนะครับด้านหลังมีรอยจานเต็มนะครับด้านหลังรอยจานเต็ม สี่ร้อยบาทครับรายการต่อไปรายการที่สิบสี่เหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ สองสี่หกเก้า รายการที่สิบสี่นะครับ หลวงปู่ขาววัดหลักสี่ สองสี่หกเก้า รายการที่สิบสี่เลี่ยมกันน้ำสี่ร้อยบาทครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าอันนี้เป็นเหรียญปีสองสี่เจ็ดเจ็ดนะครับพี่ปีลึกมากนะครับด้านหลังเป็นเข็มกัด รายการที่สิบห้านะครับผมรายการนี้สี่ร้อยบาทครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบหกรายการที่สิบหกนะครับอันนี้เป็นหงส์นะครับพี่ นี่ครับ เป็นเนื้อโลหะ เป็นเนื้อโลหะนะครับ ออกสำริดเขียวรายการที่สิบหกนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระกิ่ง รายการที่สิบเจ็ดนะครับพระกิ่งด้านหลังเขียนรอห้าปวเลศนะครับ เขย่าเสียงกิ่งดังนะครับเขย่าเสียงกิ่งดังรายการที่สิบเจ็ดนะครับสี่ร้อยบาทรายการต่อไปรายการที่สิบแปด อีกหนึ่งองค์ครับพระกิ่งด้านหลังเขียนรอห้าปวเลศ รายการที่สิบแปดนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทเท่ากันครับพี่ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบเก้ารายการที่สิบเก้าเป็นงบน้ำอ้อยนะครับเป็นเนื้อชิน รายการที่สิบเก้านะครับผมงบน้ำอ้อยเนื้อชินนะครับสี่ร้อยบาทครับรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเหรียญพระปิดตาพังพการนะครับ รายการที่ยี่สิบ เหรียญพระปิดตาพังพการ สี่ร้อยบาทรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นปิดตาบานเย็นนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับรายการนี้สี่ร้อยบาทครับพี่ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสองนะครับอันนี้เป็นปิดตาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองนะครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับต่อจากนี้สามร้อยบาททุกรายการนะครับพี่สามร้อยบาททุกรายการยาวๆเลยส่งฟรีนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองนะครับรายการที่ยี่สิบสาม ต่อจากนี้สามร้อยบาททุกรายการนะครับส่งฟรีนะครับพี่รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับเป็นเนื้อชินสนิมแดง รายการที่ยี่สิบสี่ รายการต่อไปนะครับรายการที่ยี่สิบห้าเป็นรูปภาพนะครับหลวงพ่อกล้วยนะครับวัดโคสิตารามชัยนาทด้านหลังเป็นยันสิงห์นะครับ รายการที่ยี่สิบห้า รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับเป็นรูปภาพหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับรายการที่ยี่สิบหก รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดอันนี้เป็นอารูปภาพอาจารย์เที่ยงน่วมมานา รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดสมเด็จวัดเกตชโยนะครับรายการที่ยี่สิบแปด รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าขุนแผนพิมพ์ใหญ่หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองด้านหลังฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะครับรายการที่ยี่สิบเก้า รายการต่อไปรายการที่สามสิบปิดตาจัมโบ้สองหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับรายการที่สามสิบนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับจัมโบ้สองอีกหนึ่งองค์นะครับรายการที่สามสิบเอ็ดด้านหลังมีล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะด้วยนะครับ รายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสองนะครับเป็นรูปภาพหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก รายการที่สามสิบสองนะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบสามพระปิดตาหูกระต่ายนะครับห้วยจระเข้ รายการที่สามสิบสามนะครับเป็นเนื้อผงลอยจานเต็มองค์นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบสี่รูปหล่อหลวงพ่อเงิน รายการที่สามสิบสี่นะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบห้านะครับเป็นเหรียญรอเก้านะครับ รายการที่สามสิบห้า ปีศูนย์หกนะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบหกรายการที่สามสิบหก เป็นพระพุทธชินราชเนื้อชินนะครับสองสี่เจ็ดสามรายการที่สามสิบหกนะครับเนื้อชินสนิมแดง รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบเจ็ดรายการที่สามสิบเจ็ดเป็นพระหูยานอ่าเป็นพระท่ากระดานขออภัยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดนะครับ รายการต่อไปรายการที่สามสิบแปด ปิดตาไม่ทราบที่ รายการที่สามสิบแปดนะครับเป็นเนื้อผงสามร้อยบาทนะครับพี่ส่งฟรีนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สามสิบเก้าเหรียญหลวงปู่ทวด เสียนโตหลวงปู่ทวดนะครับรายการที่สามสิบเก้า รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบนะครับรายการที่สี่สิบอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน รายการที่สี่สิบนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบเอ็ดเป็นรูปภาพแปะลงสีนะครับด้านหลังเป็นยันฟ้าประทานพรรายการที่สี่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบสองนะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ รายการที่สี่สิบสองนะครับ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสามพระลีลาเม็ดขนุน รายการที่สี่สิบสามนะครับ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะครับพระนางพญากุพิษณุโลกพิมพ์เข่าโค้งนะครับรายการที่สี่สิบสี่ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะครับเป็นหนุมานนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองรายการที่สี่สิบห้านะครับ รายการต่อไปรายการที่สี่สิบหกนะครับเป็นพระขุนแผน ไม่ทราบที่นะครับอ่าหลวงปู่หลวงพ่อกวยนะครับรายการที่สี่สิบหก ไม่ทราบปีนะครับรายการต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดเป็นพระรอดนะครับเลี่ยมกรอบฝังเพชรรายการที่สี่สิบเจ็ด สามร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบแปดจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับรายการที่สี่สิบแปด รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่สิบเก้า เป็นหลวงปู่ภูนะครับสมเด็จหลวงปู่ภูรายการที่สี่สิบเก้า รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบนะครับอีกหนึ่งองค์ครับสมเด็จหลวงปู่ภูนะครับรายการที่ห้าสิบ รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ดนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ รายการที่ห้าสิบเอ็ด อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าเป็นบุเงินนะครับ รายการต่อไปรายการที่ห้าสิบสองเป็นอ่า หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับเคลือบฉลักรายการที่ห้าสิบสองนะครับผมรายการนี้ รายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าสิบสามเป็นหลวงพ่ออีนะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบสองสี่เจ็ดสามรายการที่ห้าสิบสามนะครับ รายการสุดท้ายนะครับพี่วันนี้นะครับห้าสิบสามรายการนะครับผม สามราคานะครับพี่สามร้อย สี่ร้อยแล้วก็ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม ศูนย์ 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 สี่ เก้า หรือ แอดไลน์ โอ ยู เอ็ม เจ็ด หนึ่ง สี่ หก นะครับผมขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับผมพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบพระคุณครับ